สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอผัดเปรี้ยวหวานเต้าหู้อ่อนครับ เป็นเมนูไม่มีเนื้อสัตว์ครับ ใช้เป็นเมนูประจำวันพระได้นะครับ เรามาลงมือกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป กระเทียมสับครับ เจียวให้หอมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้อ่อนลงไปครับ ผัดไปสักระยะหนึ่งครับ ให้เต้าหู้สีสันสวยงามครับ แล้วเราก็ใส่สับปะรด หอมใหญ่ ผัดให้สับปะรดฉ่ำเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แตงกวา พริกหยวก แล้วก็มะเขือเทศครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาสักหน่อยครับ เพื่อที่ผักจะได้นิ่มน่ารับประทาน เติมน้ำเปล่าครับ เห็ดหอมสด จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงครับ เติมซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับ พริกไทย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้เครื่องปรุงละลาย ใส่ต้นหอมลงไปครับ เราจะได้ผัดเปรี้ยวหวานที่สวยงามน่ารับประทานครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ